สวัสดีครับ วันนี้เกษตรชาวเรานะครับจะพาไปดูแปลงที่ผมทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ มีพืชหลายตัวนะครับ แล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับ แปลงนี้เราจะมีฝรั่งกิมจูทั้งหมด หกร้อย ต้นครับ ตอนนั้นเราซื้อมาต้นละ แปด บาท เป็นแบบกิ่งตอนนะครับ แล้วมาลงดินเลยนะครับ ช่วงนี้ฝรั่งติดเยอะ ยังไม่แต่งลูกแล้วก็ห่อไม่ทันครับ อันนี้ฝรั่งที่เราไม่ได้ห่อนะครับ แมงวันทองก็จะต่อยแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นแผล แล้วก็มีหนอนอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ซื้อต้นมาต้นละหนึ่งบาทครับ ตรงนี้มีทั้งหมดแปดสายพันธุ์นะครับ จะเป็นชมพู่ครับ ก็มีทั้งหมดประมาณสิบกว่าสายพันธุ์นะครับ แต่ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือจะเป็นกรีนไจแอนท์นะครับ ลูกสีเขียว ตรงนี้จะเป็นแปลงมะเขือที่เราปลูกครับ เราซื้อมาหนึ่งถาด หนึ่งถาดมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้นครับ ต้นทั้งหมด หนึ่งถาดจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ หลังจากปลูก พริกเราก็มีครับ เราซื้อมาหนึ่งถาดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยต้น ตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้ว ชะอมครับ เราซื้อมาทั้งหมดหนึ่งมัดห้าสิบต้น สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ ก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์ปลูกไว้ทานนิดหน่อยครับ มีอยู่สองสามต้นครับ ผักบุ้งเราก็มีครับ แบบออร์แกนิกเลยครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก แตงกะเพราเราก็มีครับ กระเจี๊ยบทานแล้วดีต่อสุขภาพเราก็มีนะครับ แปลงนี้จะเป็นผักบุ้งขาวแล้วก็มีเลี้ยงปลานิลครับ
ส่วนตรงนี้เราจะเป็นคลองไส้ไก่ครับ จะอยู่ในแปลงระหว่างฝรั่ง แล้วก็ทั้งสองฝั่ง ส่วนร่องกลางของแปลงฝรั่งตรงตรงร่องกลางตรงนี้ครับ จะเป็นส้มโอขาวใหญ่อัมพวานะครับ
Wow!
องุ่นเราก็ปลูกครับ แต่ยังไม่ได้ทำค้าง เพื่อนๆดูครับ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นที่เราปลูกนะ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะมีตาข้างมาแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ต้องแกะออกนะครับ แกะตาข้างออก เวลาแกะให้หักย้อนอย่างนี้นะ ไม่ต้องคับเข้าไป ให้หักย้อนอย่างนี้จะออกง่ายกว่าเห็นไหมครับ เราแกะออกแบบนี้ อ่า ก็เก็บแล้วก็มัดกิ่ง ทีนี้มันจะมีสองกิ่งแบบนี้ เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งที่สมบูรณ์เอาไว้ ที่เหลือเราออกเนาะ เรามัดกิ่งแบบนี้
Good.
ทุเรียนหนามดำเราจะปลูกที่สวน ยี่สิบ ต้นครับ แล้วก็มีทุเรียนหมอนทองครับ เราจะปลูกเพิ่มอีกประมาณ แปดสิบ ต้นครับ ตรงนี้จะเป็นพุทรานะครับ เป็นซุป สายพันธุ์ เอ็ม สิบหก แล้วนี่ครับ ผักเชียงดา เอาไว้ผัดกับไข่นะ หรือลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับ มะกรูดเราปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้นครับ มะกรูดหนามน้อยครับ และนู่น ลำไย กำลังติดลูกเต็มเลยครับ
Yummy!
มะไฟเหรียญทองครับมีสองต้นครับ สะเดากินยอดกินดอกมีสองต้นครับ ผักหวานป่าครับสิบต้นเพิ่งปลูกเมื่อสักครู่ครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับพอได้ทานครับ จะเป็นมะนาวยูเรกาครับเรามีทั้งหมด ห้าต้นครับ อันนี้พริกอะไรไม่รู้ครับแปลกดีแต่ขมๆหน่อยนะ ฟักทองปลูกไว้ทานยอดหนึ่งต้นครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้เป็นแปลงมะเขือครับ นี่มะเขือยาว ตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตบางอันก็โดนหนอนกินนะนี่เพราะเราไม่ได้ฉีดยาหนอนเริ่มกินบ้างก็มีหนอนกินเห็นไหม หนอนที่มันเจาะมะเขือนะ ส่วนนี้ก็กำลังเริ่มโตพอดีเดี๋ยวจะเก็บไปทำน้ำพริกได้ นะครับก็เริ่มโตละ มะม่วงกะล่อนครับมีสองต้น ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะปลูกผักบุ้งแก้วครับ ตะไคร้แล้วก็มีครับแต่พิเศษตรงที่ว่าจะเป็นเนื้อที่กรอบกว่าปกติครับ ตรงนี้จะเป็น ข่าแดง กินสดกับน้ำพริกอร่อยมากครับตรงนี้จะเป็นข่าแดงทั้งหมดครับปลูกข่าแดงรอบพื้นที่เลยครับ อันนี้เป็นไผ่หวานช่อแฮงครับ เป็นไผ่ที่อร่อยมากที่ผมชอบมากอีก อีกชนิดหนึ่งครับเอาไว้จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก นี่ดอกอัญชันเราก็มีครับ เราก็ปลูกไว้ นี่ครับ กล้วยน้ำว้า อันนี้ต้นขาแดงครับนอกจากหน่อมาไปทำต้มยำแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้แล้วดอกก็ จิ้มน้ำพริกอร่อยเหมือนกันนะครับ ต้นแคครับ ส่วนบ่อนี้เราจะปล่อยปลานิลไว้ทั้งหมดห้าร้อยตัวนะครับ และทั้งหมด อยู่ในเจ็ดไร่นี้ครับ